เบ็ตตี้น้องหมาตัวน้อยวัย 13 ปี เผยดวงตาเปล่งประกายมีความสุขขณะกระโดดเด้งดึงจนตัวลอยด้วยความดีใจ ลืมกังวลสังขารรุ่นยายไปสนิท หลังเธอสังเกตเห็นร็อกกี้คานากาอาสาสมัครหนุ่มใจดี ที่คอยช่วยหาบ้านหลังใหม่ให้กับเหล่าสัตว์ไร้บ้านในรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เดินยิ้มร่าตรงเข้ามาหา พลางส่งเสียงเรียกชื่อของเธอด้วยอาการตื่นเต้น พร้อมกับป้ายสีชมพูในมือ ซึ่งนั่นเปรียบเสมือนตั๋วเดินทางเที่ยวพิเศษ ที่จะช่วยนำพาสัตว์ไร้บ้านไปพบกับบ้านหลังใหม่ที่อบอุ่นได้อีกครั้ง ร็อกกี้ไม่รีรอ รีบแจ้งข่าวดีให้ยายเบ็ตตี้ทราบในทันทีว่า เธอถูกรับอุปการะแล้ว และอีกไม่กี่วันก็จะได้ย้ายออกจากศูนย์พักพิงสัตว์ไร้บ้าน Animal Friends of the Valley เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านที่อบอุ่นอย่างที่เธอฝันถึงมาตลอดนานหลายปี นับตั้งแต่ถูกครอบครัวเก่าทอดทิ้ง ยายเบ็ตตี้ดีใจจนเนื้อเต้น แทบจะรอการถูกรักและวิ่งเล่นในสวนกับครอบครัวใหม่ไม่ไหวแล้ว วันนี้ยายเบ็ตตี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหม่อย่างสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าโอกาสครั้งที่สองจะมาถึงช้าไปนิด แต่ทว่าครอบครัวใหม่ก็สัญญาว่าจะทำให้การรอคอยของยายคุ้มค่า และเป็นรักดีๆที่น่าจดจำแน่นอน Dog Clip ขอให้ยายมีความสุขมากๆนะครับ